สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีมานัสเซโซกาวาเร่ผู้นำของหมู่เกาะโซโลมอน เกี่ยวกับการลงนามในข้อตกลงว่าด้วยการยกระดับการเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงระดับทวิภาคีกับจีนซึ่งมีการประกาศกันออกมาในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับบอกว่าเป็นข้อตกลงที่มีความจำเป็นเนื่องจากว่าความร่วมมือแบบเดียวกันนี้กับทางด้านออสเตรเลียก่อนหน้านี้มันไม่เพียงพอนะครับ ขณะที่พรรคฝ่ายค้านของหมู่เกาะโซโลมอนและรัฐบาลของบางประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นั้นแสดงความกังวลต่อการที่ทั้งจีนและก็หมู่เกาะโซโลมอนแทบไม่เปิดเผยเนื้อหาสาระสำคัญของข้อตกลงดังกล่าวส่งผลให้เกิดการคาดการณ์ในทางเดียวกันว่าข้อตกลงนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้จีนนั้นเข้ามาตั้งฐานทัพอย่างแนบเนียนในอนาคตอันใกล้ ทั้งนี้ผู้นำของหมู่เกาะโซโลมอนยืนยันนะครับว่าประเทศแห่งนี้แม้เป็นหมู่เกาะขนาดเล็กแต่มีประสบการณ์ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองและจะไม่อนุญาตให้มีการตั้งฐานทัพบนแผ่นดินของหมู่เกาะโซโลมอนอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตาม ทางด้านผู้นำของหมู่เกาะโซโลมอนนั้นเนี่ยก็ยังวิจารณ์การที่สหรัฐไม่รวมหมู่เกาะโซโลมอนในโครงการฟื้นฟูหลังสงครามของรัฐบาลสหรัฐก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนยังให้ความเห็นเกี่ยวกับการที่ออสเตรเลียเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในพันธมิตรความร่วมมือไตรภาคีออคุสกับสหรัฐและสหราชอาณาจักรว่ากลุ่มประเทศแปซิฟิกหลายแห่งผิดหวังเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลของออสเตรเลียเข้าร่วมกลุ่มออคุสโดยไม่ปรึกษาหารือกับเพื่อนบ้านและมองว่าข้อตกลงนี้จะเป็นการนำเอาเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ให้เข้ามาในทะเลแถบนี้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงกับหมู่เกาะโซโลมอนแล้วก็ประเทศกลุ่มแปซิฟิกทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ด้านนายกรัฐมนตรีสกอตต์บอริสันผู้นำออสเตรเลียก็กล่าวถึงเรื่องนี้เพียงว่าเขาเคยแจ้งเรื่องกลุ่มออคัส หรือว่ากลุ่มออคุสเนี่ยครับกับผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนแล้วและไม่ได้รับเสียงคัดค้านแต่อย่างใด นี่แหละครับนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทางด้าน นายกรัฐมนตรีมานาเซ่โซกาวาเร่นั้นมีการออกตอบโต้ไปยังทางด้านออสเตรเลียและก็สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนคือเจ้าลี่เจียนก็ได้มีการออกมาตอบโต้เรื่องนี้ไปยังทางด้านในส่วนของ ออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเรื่องราวที่ทั้งสองประเทศนั้นออกมาประโคมข่าวว่าทางด้านจีนนั้นจะไปตั้งฐานทัพที่หมู่เกาะโซโลมอนนั้นเป็นเรื่องของ fake news การที่บอกว่าจีนนั้นเนี่ยใช้เงินในการทำสนธิสัญญาในครั้งนี้กับหมู่เกาะโซโลมอนนั้นมันเป็นเรื่อง fake news ให้ทั้งสองนั้นเนี่ยเอาเวลาเนี่ยครับไปแก้ปัญหาต่างๆตอบคำถามกับประชาชนเรื่องราวปัญหาในประเทศเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าการที่จะมาจ้องจับผิดจีนแล้วก็หมู่เกาะโซโลมอนครับ